เพราะว่าเขาจะแต่งงานกันใช่ไหม
ยังยัง หัวน้องนั้นหักอายหลาย อายก็แห่งทำลายหัวใจ ที่น้องให้ จนว่าเจ็บ อายค่อยๆห่างเหินน้องได้พบเผชิญกับความเหงา อายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเขา มื้อนี้สิขอคืนดี
เคยมาแล้วนี่แต่มาเป็นเดี่ยว
เคยมาแล้ว มาเดียวๆแต่
ใช่
ใช่ไหม
ตอนนี้ก็ต้องมาเป็นคู่ไง
ทำไมอะพี่ทำไม
เพราะว่าเขาจะแต่งงานกันใช่ไหม
อ๋อไม่ครับพี่แต่งในละครครับอ่
เอ้ย เอ้ย
เอาให้ชัวร์
า
แต่งแต่ในละคร
เอาให้ชัวร์
แต่งแต่ในละครครับพี่
ชีวิตจริงจะแต่งไหม
จี้จังเลยค่ะพี่
มีอะไรกันไหม
จี้จังเลย
มีอะไรกันไหม
จริงๆคือแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยเขาพูดต่อกั่น
ใช
ครับ
เขาลุ้นอยากให้
เห็นบอกว่าเราเนี่ยถ่ายรูปคู่กันบ่อยนะครับเจอกันบ่อยแล้วก็บอกว่าเออเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยเขาก็พูดต่อกันอะไรเงี้ย
อ๋อใจพี่ไผ่อยากเป็นแฟนกับเขาไหม
เขา
เอาอีกอะ
คิดไหมคิดไหม
คิดไหม
ไม่จริงๆแล้วพี่ต่ายคือคือแบบอย่างที่ดีของการเป็นนักร้องเลยนะ
คิดไหมคิดไหม
นะครับ
จี้อีกแล้วจี้อีกแล้ว
ตอบ ตอบให้ตรงคำถามคิดไหม
เอาที่เธอสบายใจ
อ่ะทางผู้ชายอะไม่เท่าไหร่
ครับ
ผู้หญิงคิด
ทำงานด้วยกันเถอะค่ะ
ก็ร่วมงานกันไปก่อน